มีเรื่องมาเล่าค่ะ พอดีเมื่อวานมีโอกาสได้ไปเข้าอบรมนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางผ่านลมหายใจค่ะ เป็นคอร์สของพี่แอ้นะคะ ที่สมาคมบัณฑิตเขาจัดนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เข้าไปเป็นหนึ่งในผู้ที่ไปฝึกกับเขาด้วย มีความน่าสนใจมากๆ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะฝึกในเรื่องของการหายใจให้เป็นปกตินะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของปกติก็คือจะแบบจะมีอาการแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก หรือเวลาตื่นเต้นเครียดก็จะมีอาการใจสั่น มือสั่น แล้วก็มีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ มีแบบตกใจ มีแพนิคอะไรเงี้ย แล้วก็มีปก เอ่อ ตัวเองก็เป็นแบบซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ ที่ได้ฝึกเนี่ย จริงๆหลายๆสิ่งเลยนะคะ ที่ได้ฝึกเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะมารีวิวให้จะมาแนะนำนะคะ ใน ในแต่ละส่วนที่ได้ฝึกมาแล้วค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งค่ะในช่วงท้ายที่รู้สึกนึกถึงก็คือได้ยินแล้วก็นึกถึงพี่คนหนึ่ง ตอนท้ายมีคนพูดถึงเรื่องการกอดตัวเองค่ะนะคะ การกอดตัวเองอ่ะเคยมีพี่ท่านหนึ่งแนะนำในช่วงที่ช่วงนั้นกำลังแย่ๆ กำลังแบบตัวเองรู้สึกแบบเฟลมาก อาการซึมเศร้าเยอะมากอะไรนะคะ ก็เขาบอกว่าให้รู้จักการกอดตัวเองนะคะ ดีที่สุดเลยคือการที่แบบโอบกอดตัวเราเอง เขาบอกทำท่าเหมือน เอ่อ เป็นการแบบเอา เอามือขวาเนี่ยไปแตะที่ไหล่ซ้าย อันนี้คือมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะคะ อาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็มือซ้ายเนี่ยไป ไปโอบไว้ที่ไหล่ขวา คือโอบไว้ แล้วสองข้างนี้ก็คือแบบซ้ายขวาก็โอบเอาไว้นะคะ แล้วก็พูดคุยกับตัวเองค่ะ ปลอบตัวเอง บอกกับตัวเองว่าเราเก่งแล้วนะ เราผ่านทุกอย่างมาได้ แต่อันนี้เป็นประโยคที่ตัวเองบอกกับตัวเองเมื่อวานนะคะ พอดีพี่แอ้เขาก็สอนให้ทำแบบนี้เหมือนกันแนะนำ ตัวเองก็ได้กอดตัวเอง แล้วก็ได้พูดกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกได้ย้อนกลับไปวันเก่าๆ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณตัวเราเองนะคะ ขอบคุณที่เรามาถึงทุกวันนี้ได้ ขอบคุณเราคนเก่ง เราน่ะเก่งที่สุดแล้ว เก่งมากเลย เราผ่านอะไรมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ อยากแนะนำให้ทุกท่านลองทำดูนะคะ เมื่อไรที่เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกท้อแท้เนี่ย เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่มีใครเนี่ย จริงๆเราไม่จำเป็นต้องสนใจหรือ คือแบบต้องคิดเลยนะว่า เอ้ย ทำไมไม่มีใครสนใจเรา ทำไมไม่มีใครรักเราหรอ ไม่มีใครกอดเราหรอ ไม่ค่ะ ตัวเราเองเนี่ยแหละ เริ่มต้นได้เลย กอดตัวเราเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณที่เรายังมาถึงวันนี้ได้ เราเก่งนะ เราผ่านอะไรมาตั้งเยอะ เราสู้อะไรมาได้ตั้งแค่ไหนแล้ว แค่นี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ แนะนำค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกดีกับมันค่ะ คุณจะได้อะไรตอบกลับอย่างคาดไม่ถึงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆอ่ะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้างจากการอบรมเมื่อวานที่ผ่านมานี้ค่ะ สวัสดีค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ